สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชีวาวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปไหนลูก
ไปนาดงค่ะก็คือ นาอยู่ในป่านะคะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปนาที่อยู่ในป่านะครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาได้ครึ่งทางแล้วนะ
ไปครับ
นี่บรรยากาศ
มันสับหลัง
มากันสามคนเลยเนี่ย เนี่ยมุกดาด้วยนะครับผม
สองคน
นี่ ตอนนี้เราก็อยู่ครึ่งทางแล้ว
ไล่มัน
อยู่ไร่มันแล้ว
สับหลัง
นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปนะครับผม ไปเดี๋ยวพ่อได้กลับกล้องให้ดูด้านหน้านะครับนะ วันนี้อากาศดีนะครับผม วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะ พายุก็กำลังจะเข้ามานะครับนะ พายุวิภานะ นี่เรามาหาคุณตาคุณยายนะครับกำลัง ดำนาอยู่นาดงนะครับ นาดงเราก็มีนะ นาดงก็คือนาที่อยู่ในป่านะครับ ชีวาบอกนะ เออ มันก็ไม่ได้อยู่ในป่าแบบ แบบนั้นนะชีวาก็หมายถึงว่าก็เป็นไร่นี่แหละครับนี่นี่ไร่มันสำปะหลังนะ อันนี้ก็เป็นไร่ นี่แหละทางเข้า
สอง ไม่แหละ
ทางเข้าไปนาดงของเราก็จะเป็น นี่แหละครับ เป็นไร่มันของเราเองนะครับนะ นี่ชีวา เราก็ทำทางไว้แล้วนะครับนะ <laughs> เฮ้ยมีสะพานยูคาด้วย <laughs> อุโมงค์ยูคาไม่ใช่สะพาน อุโมงค์ยูคา <laughs> ยูคาโน้มมา ไปนี่คือไร่มันของเรานะครับ โอ้ไร่มันก็ เริ่มโตแล้วนะ
เขา
ไปทางนี้
ลงแล้ว
นะครับ อืมนี่คือทางไปนาดงของเรานะครับ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศ เออเผื่อทุกคน เบื่อบรรยากาศ อะไรนะชีวาถนนคอนกรีตแล้วก็ลาดยางแล้วเนาะชีวาเนาะ
ใช่ค่ะ
มาดูในป่ากันบ้างนะ <laughs> นี่ ไร่มันของเรานะครับนะ แล้วเราก็มาตามทางนี่แหละ ทาง เราก็ทำไว้นะครับ เผื่อน้ำมานะครับนะที่ทำทางโค้งไปโค้งมาแบบนี้นะครับ เพื่อ
น้ำขัง
เอ่อ เพื่อง่ายต่อการ ถอนมัน นี่ ทางเข้ามาแล้วก็
หามา
ปลูกหญ้าด้วยนะ
โรงแรมด้วยนะ
<laughs> มุกดาพูดตามคุณพ่อ <laughs> ปลูกหญ้าด้วยนี่ แล้วก็เลี้ยวขวา
ยายด้วย
เออ นี่ นี่นี่ใกล้ถึงหรือยังมุกดา
นี่ ใกล้ถึงก็
ใกล้ถึงแล้วค่ะ ใกล้ถึงแล้วนะ
ใกล้ ใกล้ถึงเหรอ
เอ้ย
ใกล้ถึงใกล้ถึงไหมใกล้
นี่นาดงนาดง
นาดงค่ะนี่นาดงนะคะ
ถึง
อืม
ใกล้ถึงไหม
นาดงเราก็จะมีตั้งแต่นี่ไปเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ไร่มันสำปะหลังมานะครับนะ นะครับ อันนี้ก็ เตรียม เตรียมที่จะปลูก ไถไว้นะครับ
ว่าเชื้อเต็ม
อืม
พระป่า
นี่ไง
รถ
รถคุณตาคุณยายจอดอยู่นี่แต่ว่าคุณตาคุณยาย
ออกออก
อยู่ไหนเนาะ
โตตา
อืม
รถเพราะนายค่ะ
เรามาทางนี้ก็ได้นะมาได้สองทาง
นายปลูกได้อยู่ขุด
ค่ะน้องเชียร์จะไม่
อืม
ยี่โปงกับพี่เจง
นี่เมื่อวานเมื่อวานพ่อกับมุกดามานี่แหละมาดำนา กับตากับยายนี่เหลืออยู่ตรงนี้พ่อก็ไม่ได้ทำมีแต่ตากับยายทำนะนี่
พ่อขา
นู่นนู่นนู่นคุณตาหาบก้ามาแล้ว นู่นคุณตาหาบก้ามาแล้ว
ตา หาก้าดอ
อืม ไปหาตากัน
หาตากัน หาตากัน หาตา
อืม อืม
หาตา
ไปแล้ว
หาตา หาตา
หาตาแล้ว ชีวาวิ่งไปหาคุณตาแล้ว
ปิตาเอ๋
อ่าสวัสดีค่ะ เลย
ลูกตา
พายุเข้าค่ะ
ลงน้ำลงน้ำ
<laughs> อือมาหาตาแล้วไปเดินไปเดินไปหายายดิ <laughs> คุณตาก็ อืมกาเขา จะไปดำหน้าครับผม ดำมือละเล็กละหน่อย มือนี้ล่อฝนนะมือนี้ กำลังมา พายุวิภานะครับนะยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่โอ้ยรอพ่อด้วยรอด้วยวิ่ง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 ไปเลยเร็ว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 ไปเลยเร็วเร็วไปเลยอุ้ย ชีวาบังไฟ ชีวา ชีวาบังไฟใหญ่ บังไฟมาตกอุ้ยทางเข้ามาก็มีหนึ่งนะครับอันนี้สอง อุ้ยนู่นนู่นบ้างอยู่นู่นบ้างหนึ่งนู่น น่าจะเป็นบั้งไฟบ้านคุ้มนะครับ นู่นนู่นนู่นอีกบ้างหนึ่งชีวานู่น นู่นบั้งไฟ โอ้โหชีวาไป พาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศนาดงเราเร็วๆ ไปเร็ว <laughs> คนแก่หลังงอม นี่
น้ำไม่มี
มันไม่มีน้ำ ชีวาดูเขาทำตะข่ายดัก ตะข่ายดักนก
น้ำอยู่ทุ่งนา
นี่คือบรรยากาศ นาดงนะครับ
น้องกินเปรี้ยวหรือยัง กินเปรี้ยว
ชีวา พาท่านผู้ชมไปนู่นไหม ไป
น้องก้อนหิน น้องกิ่งไม้น้องกิ่งไม้ ว้าย
ระวังนะมีแตนนี่
ใกล้ต้นไม้ด้วยลูก
นี่
น้ำถนนบ่ค่อยมีแล้วล่ะคนไรมันออก
คน เออ นาดงของเรา
ตื่นหรือยัง
ทุกคนดูน้ำค่ะ
น้ำมีนิดหน่อยวันนี้แหละพายุเข้าพายุวิภา นี่
ตาน้ำ
อู้บรรยากาศ หน้าดงครับผม เดี๋ยวนี้ยัง ถามาเฮ็ดเทียงไว้ น่าจะได้ใส่โซลาร์เซลล์นะครับนะ บรรยากาศดีเด้
ขอบอกก่อนว่าเล่นน้ำได้ไหมเล่นเล่นน้ำไหม
ไม่ได้ค่ะตอนเย็นค่ะ
ถ้าน้ำพุ
เอ๊ะ
น้ำลงนะ
ลงไม่ได้ค่ะอันนี้น้ำน้ำลงไม่ได้ค่ะน้ำมียานะคะนะ
ลงน้ำจมน้ำ
นะเออ น้ำจมน้ำเลยลงไม่ได้เลยนะคะนะ ไปค่ะนู่นไปหาพี่วาเร็ว
บายบาย
ไปดำนา
<laughs> ไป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  ไปพี่วาไปแล้ววิ่ง <laughs> วิ่ง <laughs> วิ่งเร็วอ้วนแล้ววิ่ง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  เออ <laughs> ของค่ายใดเนาะครับเนาะน่าจะจุด บันคุ้มครับผมวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับนะนี่เพิ่นก็สิมีสติกเกอร์สัญลักษณ์ถาเพิ่นเป็นเจ้าของค่ายเพิ่นก็สิจำได้อยู่ดอกครับ นี่เดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับ นี่ลำตัว หาง หางบังไฟ สมบูรณ์ครับผม ของค่ายได้เนาะนี่เนาะนี่ หน้าบันสังแป้นครับผม อยู่หุ่นอีก นะครับ อีกบางหนึ่งนะ หุ่นนะครับนะ อีกบางหนึ่ง เห็นไหมครับสติกเกอร์ แผ่นสะท้อนแสงอยู่หัน อีกบางหนึ่งครับผม แต่ว่าพอนายบริยางไปไก่ดอกตัวนั้นนะครับ หางสมบูรณ์ครับผม นี่ พอนายมาหน้าดงมือได้เขาจุดบังไฟก็ต้อง กลับครับผมฝ่าวกลับ <laughs> เฮาก็บอกหูว่า มันสิตกมาอีกบ่อันนี้ก็น่าจะเป็นของ ของอีกทีมงานหนึ่งนะครับนะ ไปแล้ว น้องมุกดากับชีวา รออยู่รถแล้ว คุณตาคุณยายก็ ดำนาต่อนะครับ ถาน้ำอยู่ ดำนารอพายุ มุกดาทำไร <laughs> พี่ชีวาเป็นไรคะ ยุงกัดแล้ว <laughs> เรากลับก่อนเถอะลูกฝนจะตกก่อน เดี๋ยวยายก็กลับแล้วปะ มุกดาพ่อกับพี่ชีวากลับก่อนนะ ไปลูกปะ น้องลงมาเร็วๆน้องลงมาเร็วๆ น้องลงมาเร็วๆ
เราจะกลับบ้านกันนะคะ เราจะไปอีกทางหนึ่งค่ะ
เรามาทางหนองเสือนะครับนะ นี่ ทางนี้ก็ ดีนะครับนะ
เชือกนะบัว
แต่ว่ายังไม่ได้ทำคอนกรีตนะ แต่ว่าก็ ไปง่ายมาง่ายครับผมนี่ เราก็ ขี่มาทางนี้ก็ได้นะครับ บรรยากาศดีครับก็เลยพาลูก มาขี่รถเล่นมาหาคุณตาคุณยายนะลูกเนาะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วโอ้ยนี่ปลายูค่าครับผม นี่แหละแม่นินมา ใช่ป่านี้ไหมไม่รู้นะ
เก้าสอง
แม่นินมาหาเห็ดนะนี่ หาเห็ดในป่ายูค่านะครับ บรรยากาศ ไร่มันสำปะหลังทั้งนั้นเลยนะครับหอดอายุหอดเวลานะครับ จะถอนครับผม ยกเว้นว่าฝนมาดุมาหลายมาหนักนะครับ
โอ้
ว่าต่อเด็กถอนออกนะครับเพราะฉะนั้นมันก็
ยตั้ง ต้องตกปลา
จะ มันก็จะเน่านะครับ ทางมานาดงนะครับของแท้นาดงของแท้นะพี่ว่าเนาะ
ใช่ค่ะนาดูของเทพค่ะ
<laughs> นาดงครับผม แต่ ไม่ได้ไกลมากนะครับนะจากจากบ้านก็ประมาณหนึ่งกิโลนะครับนะประมาณนี้แล้วก็ขี่ออกจากบ้านมานะครับ บรรยากาศดีแต่ทางนี้เขาก็จะอ้อมเนี่ยขี่รถเรียนนะครับ ทางมากับ ทางกลับเราคนละทางกันนะชีวาใช่ไหม เออ ตอน ตอนเรามานะครับเราจะมาทางไร่มันสำปะหลังนะครับฝั่ง เอ่อที่อยู่กับไร่ปะนงนะครับ อันนี้เราก็มาทาง หัวเสือนะครับนะเขาเอิ่นเนาะ น้องเสือ หรือน้องหัวเสือเรื่องหัวเสือนี่แหละเพราะนายก็จำบ่ได้เนาะ
หัวเสือ
แถวนี้เขาก็จะเตรียมหน้ามากเขาก็จะดำครับผมดำหน้าแถวนี้ เป็นหน้าหน้าดำครับนี่ ล่อหน้าเหมือนกัน เขาเรียกบ้านน็อกดาวน์หรือเปล่านี่ เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลาปลูกหญ้า มีบ้าน
นะพ่อ
นี่นี่ไงมีบ้านน็อกดาวน์ด้วยนี่สบายใจเลยนี่ เอาไว้มาพักผ่อนเฉยๆนี่ นี่ วัวก็ เยอะมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะ ตรงนี้บ่อปลาเลยเลี้ยงปลาดุก เลี้ยงปลาดุกปลานิลเนี่ย นั่นไงนั่นไงป้าเก๋ ป้าเก๋กับลุงอ่ะ ลุงตัดหญ้าอยู่ ไปกลับบ้านกันเถอะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้เราเชียร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ก็
สวัสดีครับ
ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนว่าน้องเชียร์ทำคลิปใหม่แล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า